ช่วง Let's Go วันนี้นะคะ จะพาไปไหนก็จะพาเดินทางสัญจรไปมาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม พูดถึงเรื่องของพาหนะที่ตอนนี้ได้รับความนิยมกันมากขึ้นนะคะ ก็คือ EV car หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้า หรือที่เราเรียกกันที่ติดปากว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะ แน่นอนนะคะว่าทางรัฐบาลเองค่ะ มีแนวทางนโยบายต่างๆ ในการสนับสนุนให้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น แต่ว่าประชาชนผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งที่ตั้งใจว่าจะจับจองเป็นเจ้าของเนี่ยอาจจะยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะว่าสถานีชาร์จเนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่า ความคุ้มค่าในระยะยาวจะโอเคไหม หรือแม้กระทั่งถ้าสมมติว่าเราติดตั้งหัวจ่าย เพื่อทำการชาร์จรถของเรา เราสามารถแจกจ่ายหรือจำหน่ายให้เพื่อนบ้านหรือว่าคนอื่นๆได้หรือเปล่า ทั้งหมดนี้มีคำตอบในช่วง Let's go ค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ได้เวลามาขอความรู้กันนะคะ กับท่านจาตุรงค์สุริยาสสินค่ะ ท่านรองผู้ว่าการธุรกิจและบริการการไฟฟ้านครหลวงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มารบกวนขอความรู้ท่านรองอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียนถามท่านรองค่ะถึงแผนการดำเนินงานของกฟน.การไฟฟ้านครหลวงนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะการบริหารจัดการพลังงานหรือว่าการวางธุรกิจใหม่ๆ ในปี 2565 ที่จะถึงนี้มีอะไรคร่าวๆบ้างคะ
เรื่องของธุรกิจของการไฟฟ้านครหลวงนะครับเราแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันคือธุรกิจหลัก คือการขายไฟฟ้านะครับแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวเนื่องคือธุรกิจที่ไม่ใช่ธุรกิจขายไฟฟ้านะครับสำหรับธุรกิจที่ผมดูแลอยู่ก็จะเป็นทางด้านของธุรกิจเกี่ยวเนื่องซึ่งมีหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสถานีไฟฟ้าเรื่องของการเดินสายไฟฟ้าหลังมิเตอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องของการให้บริการ EV Charger
ค่ะ
เรื่องของการติดตั้ง solar rooftop บนหลังคา
ค่ะ
หรือเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่การขายไฟจะเป็นหน้าที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่ครับ
ค่ะ ครอบคลุมหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะโซลาร์เซลล์รวมถึงเรื่องที่เราจะมาขอความรู้หลักๆวันนี้ด้วยก็คือเรื่องของ EV car
ครับ
นี่เลยนะคะในมุมมองของท่านรองท่านมองว่า EV car ในบ้านเราเนี่ยพร้อมมากขึ้นหรือยังคะโดยเฉพาะในปี 65 ที่จะถึงนี้ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ก้าวกระโดดนะครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจซื้อรถคันใหม่สักคันหนึ่ง อย่างแรกเลยประหยัด
ค่ะ
นะครับสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ประมาณ1ใน4เท่านั้นเองฮะนะฮะกับของการใช้โดยปกตินะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำไมล่ะครับถึงจะไม่เปลี่ยนมาใช้รถ
ค่ะ
EV นะครับการนี้เหตุผลสำคัญในเวลานี้ที่เป็นช่วงของการตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องของทฤษฎีไก่กับไข่นะครับว่าการเปลี่ยนรถ
ค่ะ
EV มาแล้วเนี่ยจะไปเติมไฟที่ไหนนะฮะมองไปซ้ายมองไปขวามีสถานีชาร์จหรือไม่
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราก็ ต้องกระตุ้นนะครับให้ประชาชนเนี่ยจะได้เห็นว่าตอนนี้มันมีสถานีชาร์จเต็มไปหมดนะครับเพื่อที่จะเกิดความสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการที่จะตัดสินใจมันจะได้เดี๋ยวไฟหมดกลางทางทำยังไง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการไฟฟ้านครหลวงเราให้ของขวัญปีใหม่ประชาชนนะครับโดยเราใช้ชื่อว่าโครงการมหานครสดใสนะครับชาร์จไฟกับการไฟฟ้านครหลวง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยเราติดตั้งหัวชาร์จรถ
ค่ะ
EV 100 หัวนะครับทั่วพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการ
ค่ะ ค่ะ
ฟรี
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนนะครับที่สนใจนะครับสถานที่ราชการก็ดีนะครับหรือเอกชนก็ได้นะครับที่มีความประสงค์จะให้การไฟฟ้านครหลวงไปติดหัวชาร์จ
ค่ะ ค่ะค่ะ
รถ EV นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาแต่มีข้อแม้นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
สถานที่ติดตั้งเนี่ยจะต้องให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นที่
ค่ะ
ส่วนบุคคลที่ไม่ให้ใครเข้าไปชาร์จอย่างนั้นเราก็จะไม่ติดให้นะครับคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
มีมตินะครับว่าส่วนราชการทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
2565 ท่านจะซื้อรถคันใหม่ ท่านจะซื้อรถประจำตำแหน่งท่านจะซื้อรถที่ใช้ในงาน
ค่ะ
จะต้องใช้รถที่เป็น EV 100%
นี่เลย
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นนโยบายที่เรียกว่าส่งสัญญาณชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ส่วนราชการที่ มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนรถต้องซื้อรถใหม่หรือต้องเช่ารถก็จะต้องใช้รถ
ค่ะ
EV
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็บอกว่าจะต้องให้เริ่มในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นแห่งแรกนะครับเพราะฉะนั้นส่วนราชการที่มีสถานที่ตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
ท่านต้องใช้รถ EV แล้วล่ะคราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือส่วนราชการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ได้เตรียมความพร้อมเรื่องนี้นะครับสถานีชาร์จในส่วนราชการก็ไม่ได้เตรียมพื้นที่ไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสำหรับส่วนราชการที่มีปัญหาเหล่านี้ติดต่อที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับเรายินดีที่จะเข้าไปบริการให้นะครับยินดีที่จะไปออกแบบติดตั้งในพื้นที่ที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเข้าโครงการของขวัญปีใหม่ประชาชนเราก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นการกระตุ้นนะครับให้แล้วก็อำนวยความสะดวกให้ส่วนราชการได้สามารถเปลี่ยนมาใช้รถ
ฟรี
EV โดยลดปัญหานะครับอันนี้คือ
ค่ะ
หัวชาร์จที่เราเรียกว่า Public Station หรือหัวชาร์จที่เป็นสาธารณะแต่ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ใช้รถ
ค่ะ
EV เนี่ยเขาถ้าชีวิตเขาจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ไปชาร์จที่หัวชาร์จสาธารณะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะชาร์จที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การทำสถานีชาร์จที่บ้านก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับจำเป็นมากนะครับเพราะว่าเวลากลับไปถึงบ้านนะครับเราก็อยากจะชาร์จรถที่บ้านแล้วก็ที่บ้านเนี่ย
ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามั่นใจว่าค่าไฟหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยจะถูกกว่าไปชาร์จตามสถานที่ต่างๆที่เขาเก็บค่าบริการ
ค่ะ
นะครับแต่ขอเตือนนิดนึงครับว่า สำหรับการชาร์จที่บ้านเนี่ยมันมีหัวใจหลายอย่างที่จะต้องดูนะครับอย่างแรกเลยคือขนาดมิเตอร์ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
เพียงพอหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับบางคนกำลังซื้อรถ EV แล้วก็ไปดูโรงจอดรถของตัวเองเห็นปลั๊กอยู่ตัวหนึ่งดีใจว่าฉันซื้อรถ
ค่ะ
EV ได้แล้ว
ค่ะ
ความเป็นจริงไม่ใช่นะครับปลั๊กตัวนั้นเนี่ยเขาดีไซน์สำหรับเสียบเครื่องดูดฝุ่น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับสำหรับทำความสะอาดรถเขาไม่ได้ออกแบบสำหรับ
ค่ะ
ติดตั้งชาร์จ EV นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การที่จะติดตั้งเครื่องชาร์จเนี่ยจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญไปดูนะ
ค่ะ
ครับไม่ใช่เสียบชาร์จไปแล้ว ไฟไหม้บ้านยุ่งเลยนะฮะหรือเรากลัวอย่างอีกอย่างนึงก็คือไฟดูด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เราควรจะใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน
ค่ะ
เดินสายไฟให้ถูกต้องระบบป้องกันอันตรายต่างๆนะฮะระบบกราวต่างๆเนี่ยจะต้องสมบูรณ์แบบนะครับจะได้ไม่ถูกไฟดูดจะได้ไม่เกิดเพลิงไหม้บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้การไฟฟ้าก็มีบริการเรื่องนี้ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
มีด้วยครับ
ถ้าท่านใดไม่มั่นใจนะคะว่าจะติดตั้งเองจะปลอดภัยไหมปรึกษาการไฟฟ้านครหลวงได้เลยแล้วนอกจากกรณีที่เราชาร์จสำหรับรถ EV ของเราแล้วเราสามารถแจกจำหน่ายให้เพื่อนบ้านอันนี้ไม่ถือว่าแจกนะคะเป็นการจำหน่ายให้กับเพื่อนบ้านหรือคนอื่นๆที่ใช้ EV เหมือนกันอันนี้ได้ไหมคะ
ย่อมทำได้ครับย่อมทำได้ครับเนื่องจากว่าหัวชาร์จตรงนี้มันเป็นหัวชาร์จส่วนบุคคลนะครับถ้าเกิด
ค่ะ ค่ะ
ทางเราคิดว่าอยากจะหารายได้เพิ่มนะครับเราก็สามารถที่จะให้บริการนะครับให้ใครที่สะดวกที่ผ่านมาชาร์จก็จะเป็นรายได้เสริม
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับตรงนี้ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย จะมีธุรกิจแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าธุรกิจ
ค่ะ
Public Station หรือการติดตั้งหัวชาร์จในพื้นที่
ค่ะ
สาธารณะต่างๆตอนนี้ก็เริ่มมีธุรกิจให้เห็นในห้างสรรพสินค้าก็ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือในพื้นที่ที่ในปั๊มน้ำมันนะฮะก็จะเห็นว่ามีการติดตั้งแล้วก็คิดค่าบริการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทางการไฟฟ้านครหลวงเราเองเนี่ยเราก็มีนโยบายที่เราจะไปติดตั้งตามห้างสรรพสินค้านะครับในปั๊มน้ำมันหรือที่ต่างๆเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ เป็นการค่ะ
สิ่งที่ จะเป็นธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะทางกฟน.มีแผนรองรับแล้วก็อำนวยความสะดวกนะคะประชาชนผู้ใช้ EV ค่ะไม่ว่าจะจับจองเป็นเจ้าของแล้วหรือว่ามีแผนจะเปลี่ยนรถหรือซื้อรถใหม่ในปี 2565 นี้ด้วย
ครับ
นะคะวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะท่านรองจาตุรงค์สุริยาสสินค่ะรองผู้ว่าการธุรกิจและบริการการไฟฟ้านครหลวงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เคลียร์ข้อข้องใจนะคะ ตอบข้อคำถามที่สงสัยกันอยู่แล้วค่ะ ว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมมีรถ EV ค่ะ มีสถานีจ่ายไฟฟ้าที่บ้านของท่านเองนะคะ ก็สามารถที่จะแจกจ่ายหรือแม้กระทั่งจำหน่ายไฟฟ้าให้กับประชาชนผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าไม่สะดวกแล้วก็สามารถมาใช้บริการสถานีชาร์จไฟฟ้าของกฟน.หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงได้เช่นเดียวกันอีกหนึ่งแต่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ เป็นหน่วยงานหรือแม้กระทั่งเป็นส่วนบุคคล มีสถานที่ที่เป็นสาธารณะที่อยากจะแจกจ่ายไฟฟ้าให้กับรถยนต์ไฟฟ้า แต่ติดปัญหาเรื่องของการติดตั้งหัวจ่าย แล้วก็ทางกฟน.หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงก็มีโครงการดีๆ บริการให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายอีกด้วย ติดต่อเข้ามาผ่านกฟน.หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากใน 9 Smart สัปดาห์นี้ พบกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้า 10:30 น.ถึง 11 น.ลุงนามปจารีสนสินพงษ์ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ